แจ้งลูกค้านิดนึงนะคะสำหรับตัว iPhone ห้า เอส สิบหก จิกนะ เนี่ยค่ะที่ว่าเป็นรอยข้างบนเป็นรอย เอาเครื่องเก่ามาให้หรือเปล่า ข้างล่างตรงแถบนี้เหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะเป็นฟิล์ม เขาติด กันรอยมาให้ นะคะ เห็นมันเป็นรอย เห็นไหมคะ อ่ะ ถือ เราสามารถใช้เล็บ จิกออกได้เลย มันเป็นฟิล์มบางๆนิดเดียวเองค่ะ นี่ค่ะ ฟิล์มจะเริ่มขึ้นมา พอขึ้นมางี้ปุ๊บ เราดึงออกได้เลย เนี่ยค่ะ ฟิล์มทั้งหมดเลย ข้างในก็ปกติ ไม่ได้มีรอยอะไรเนาะ เห็นไหมคะ